สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยายแหวว Channel นะคะ มื้อนี้ยายพาพี่น้องมาเบิงควายงาม จะย่างนำก้นอย่าย่างนำก้นกันเด้อ เดี๋ยว ให้ยายเว้า ให้ยายเว้ากับพี่น้องกัน เอาบ่ได้ล่ามไว้ติ เป็นควายแม่เด้อพี่น้อง อายุจักปี ควายตัวนี้ มีอายุ4ปีพี่น้อง บาดที่นี่เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่างัวเพิ่นมี20ตัวมีควายตัวเดียวเพิ่นเลยลิตนมันว่าซั่น ลิตนว่ามันบ่มีหมู่อยากขาย อันพี่น้องสนใจเด้อค่ะพี่น้องราคาก็บ่แพงเด้ อายุควาย4ปี ราคาก็บ่แพง 45,000ว่าซั่นพี่น้อง พี่น้องสนใจกะ 0883059051 เด้อพี่น้องมาซาบ่ได้เด้อผู้ใดมาก่อนผู้นั้นก็ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ขอบอกนะคะ ขอบอกนะคะ ไปพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ พิกัดแปลงหม่องควายอยู่นี่กะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ้านยายแหววนี่แหละค่ะพี่น้อง ควายตัวนี้กะอายุ4ปี ราคาเพิ่นห้องขายเนาะ ห้องขายพี่น้องห้องขาย อย่าลืมว่าห้องขายเด้อค่ะเด้อ ราคาห้อง ถ้าพี่น้องมาหอดมาถึงกะ อาจจะต่อรองกันได้หน่อยก็นี่กะบ่ฮู้จักละแล้วแต่สิคุยกันได้กับเจ้าของเพิ่น ยายแหววกะมาประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องได้รับทราบสำหรับ ผู้อยากเลี้ยงควายเด้อค่ะเด้อผู้อยากเลี้ยงควายก็บ่ไปใกล้แล้วดอกย่านแล้วตื่นกล้อง ราคา 45,000พี่น้องสนใจก็มีรถรับส่งนะพี่น้องมีรถรับส่งถ้าพี่น้องมา เดี๋ยวเบิ่งคลิปยายแหววแล้วก็ เชิญเด้อค่ะเด้อ ก็มาเบิ่ง พิกัดจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอก โทรมาค่ะพี่น้องโทรมา 0883059051 ค่ะโอเคค่ะ กะสิ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านละพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ควายงาม อุ้ยเรางามอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าเจ้าของเพิ่นนั่นเลี้ยงบ่ไหว เพิ่นมีงัว20ตัว21กับควายตัวนี้แต่ว่ามันบ่ไหวเมื่อยว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยอยากเอาควายออกให้มันยังแต่งัว ควายตัวนี้มันบ่มีหมู่ มีควายตัวเดียวเพิ่นก็เลยลิตนเพิ่นว่าอยากเอาออกเพิ่นสิเอาใบตะงัว พี่น้องสนใจก็เชิญเด้อค่ะเด้อ กิ่งกลางมาเลย คอมเมนต์มาพี่น้องรับชมแล้วก็คอมเมนต์มา ยายแหววอยู่ไสนอ ยายแหววตอบคอมเมนต์พี่น้องได้ค่ะ โอเคเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ มาช้า ไม่ทันคนมาก่อนนะคะรีบๆนะคะ ของดีบ่มีอยู่ในคลิปดูได้พี่น้อง ยายแหววลงคลิปเนี่ยปกติถ้าลงคลิปเนี่ย พี่น้องพ่อค่ะ ผู้เพิ่นซื้อควายซื้อขายงัวเนาะซื้อขายงัวขายควายเพิ่นเขามาเบิ่งช่องนี่เพิ่นสิโทรมาเลยเด้ บาดนี้ผู้มาสากะโทรมาถามว่า อันงัวตัวนั้นยังบ่ยายควายตัวนั้นยังบ่ยาย อันมาสามันบ่ได้มันได้แต่ผู้มาก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายแหววกะขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหววนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ